กิตติรัตน์คุยโว เพื่อไทยไม่ต้องส่งสัญญาณอะไร แต่ทำให้ทุกคนมั่งมี ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกิตติรัตน์ ณ ระนอง อดีตรองนายกรัฐมนตรี และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้โพสต์ข้อความในเพจ เฟซบุ๊ก กิตติรัตน์ ณ ระนอง มีเนื้อหาดังนี้ เข็ดหรือยังที่ลำบากยากจนทุกวันนี้ เพราะเชื่อคนที่สัญญาพล่อยๆ เพื่อไทยไม่ต้องสัญญาอะไร แต่สามารถทำให้ทุกคนมั่งมี ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เพราะพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชน เพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย ขยายโอกาส เกษตรกรได้แก่ชาวสวนยางพารา ชาวสวนปาล์ม ชาวสวนผลไม้ ชาวนา ชาวไร่มันสำปะหลัง ชาวไร่ข้าวโพด ชาวไร่อ้อย ผู้เลี้ยงปศุสัตว์ ได้แก่ชาวประมงพาณิชย์ ชาวประมงชายฝั่ง ผู้เลี้ยงกุ้ง ผู้เลี้ยงปลาน้ำจืด พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ เพื่อโปรตีน เพื่อวัสดุ เพื่อพลังงาน และในอีกหลายๆอย่าง ด้านนวัตกรรม ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ยืนยันราคา จัดหาแหล่งทุน สนับสนุนกรรมสิทธิ์
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.